ถ้าคุณคิดว่า Phantom of the Opera นั้นเป็นแค่ละครเพลงแนวรักโรแมนติกธรรมดา นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะเจออะไรที่มากกว่านั้น และนี่คือ ห้า เรื่องที่ควรรู้ก่อนจะก้าวเข้าสู่โลกของเงา ดนตรีและหัวใจที่ถูกปิดผนึก แฟนทอมไม่ใช่ผี ถึงแม้ชื่อเรื่องอาจจะดูหลอนๆ แต่แฟนทอมนั้นไม่ใช่ผี เขาคือมนุษย์จริงๆ เขามีชื่อว่าอิริก เขาเป็นอัจฉริยะด้านดนตรี แต่ต้องใช้ชีวิตหลบซ่อนอยู่ใต้โรงละครโอเปร่า เพราะมีใบหน้าที่ผิดรูปจนถูกคนทั้งโลกปฏิเสธ และที่นั่นเขากลายเป็นเงาที่ไม่มีใครเห็นแต่ควบคุมได้ทุกอย่าง ดนตรีระดับตำนาน เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้แฟนทอมกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก นั่นก็คือดนตรี ซึ่งเพลงธีมของเรื่องนี้นั้นถูกจัดอันดับเป็นเพลงละครเวทีที่ติดหูที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั้งโอเปร่า เสียงป๊อปและดนตรีออเคสตราถูกหลอมรวมกันอย่างลงตัวจนคุณจะขนลุกตั้งแต่โน้ตแรก ความรักที่เต็มไปด้วยบาดแผล เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ละครเพลงธรรมดา แต่มันคือโศกนาฏกรรมของความรักสามเศร้า คริสตินหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ที่ตกอยู่ท่ามกลางคนสองคน แฟนทอมผู้สอนเธอร้องเพลงและรักเธออย่างหมดหัวใจ กับราอูผู้เป็นรักในวัยเยาว์และตัวแทนของชีวิตที่ปลอดภัย คุณจะเลือกหัวใจหรือชีวิตที่เป็นจริง ฉากเวทีที่คุณจะไม่มีวันลืม แฟนทอมคือหนึ่งในตัวละครเวทีที่ใช้เทคนิคเวทีจริงแบบไม่พึ่ง ซี จี ไอ และฉาก chandelier ถล่มคือฉากในตำนานที่ต้องใช้ความแม่นยำระดับวินาที ทุกการแสดงนั่นคือการวางแผนทั้งแสงเสียงและการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน และคุณจะได้เห็นทั้งหมดนี้ต่อหน้าต่อตา แฟนทอมอาจสะท้อนบางอย่างในตัวคุณ เพราะสุดท้ายแฟนทอมไม่ใช่ปีศาจเขาคือภาพสะท้อนของใครสักคนที่เคยถูกทอดทิ้ง เจ็บปวดและโหยหาความรัก เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เขาแค่ไม่อยากถูกลืม ถึงแม้เขาจะรักจนควบคุมไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะยอมแพ้ให้กับความรักของเธอ เตรียมพบกับละครเวทีระดับโลกที่สร้างแรงบันดาลใจจากโรงละครที่มีอยู่จริง กลับมาเปิดม่านอีกครั้งที่เมืองไทย Rachadalai เธียเตอร์ ตามคำเรียกร้องจากผู้ชมทั่วประเทศ พร้อมคำบรรยายภาษาไทยทุกการแสดง และข่าวดีคือขยายรอบการแสดงไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
ด้วยเสียงเรียกร้องอย่างท่วมท้น เปิดเพิ่มรอบการแสดงอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น The Phantom of the Opera เพิ่มรอบการแสดงเฉพาะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ร่วมสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับ ด้วยที่นั่งพรีเมียมก่อนใคร ที่นั่งมีจำนวนจำกัด เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ จองบัตรด่วนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง ร่วมสร้างความอลังการโดยธนบุรีพาณิชย์ สร้างสรรค์โดย Hero Scenario